สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผมTUTA Farm นะครับ สิพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ สิพาพี่น้องเบิ่งว่ามันแตกกอดีบ่นะครับ มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องนะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับผม นี่ครับเบิ่งกอนะครับ เบิ่งกอของเนเปียร์ท้ายเขื่อนนะครับ แต่กอเป็นทรงพุ่มคือจั่งกอตะไคร้นะครับผม นี่ครับ แล้วใบก็ค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับผม ใบอ่อนนะครับ อัวนะครับ คันถืกน้ำถืกปุ๋ยนี่แห้งอัวแห้งนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวสิพีให้เบิ้ง เดี๋ยวสิจับใบให้เบิ้งนะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมสิหักให้เบิ้งจากต้นนะครับว่ามันอ่อนบ่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะลำต้นนะครับ ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่แหละครับ ของเนเปียร์ท้ายเขื่อน พ่อพี่น้องเบิ้งใบครับ ใบก็อ่อน เบิ้งเอาครับพ่อพี่น้อง นี่ใบอ่อนอัวรั่วอยู่ครับผม งัวกินดีครับผม แล้วก็ลักษณะลำต้นนี่ก็ค่อนข้างจะอวบน้ำนะครับผม ใบก็มันนะครับ แล้วก็รู้สึกอ่อนดีนะครับผม งัวก็มักนะครับ ควายก็แฮ่งกินดีนะครับ สัตว์กินพืชนี่กินดีเป็นตาหน่ายนะครับผม นี่แหละครับ เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ คันพ่อพี่น้องผู้ใดท่านยังฮู้จัก พ่อพี่น้องก็เบิ่งคลิปนี้นะครับ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่แหละครับ เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ นี่ครับ แต่กอดีนะครับ ดกหนาแฮง ข้างๆนี่ก็เป็นปากช่องหนึ่งนะครับ ปากช่องหนึ่งนี่สิซี้ขึ้นบนฟ้านะครับนี่ ส่วนของท้ายเขื่อนนะครับ ก็จะสิซี้ลงข้างล่างนะครับ ใบอ่อนกว่านะครับผม นี่ครับ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างเบิ่งทั่วๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ปลูกได้ 3 ปีแล้วนะครับ 3 ปีกว่านะครับ มันก็ยังให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้กะพอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าหญ้าของเฮาเป็นจั่งใดแน่แล้วนะครับ ก็สิให้พี่น้องนะครับ ได้เรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆ กันนะครับ เพื่อที่จะให้วงการเกษตรกรของเฮานะครับ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับผม ขอบคุณครับ